น้อยๆมันต้องเป็นอย่างนี้ถือว่าปกติไม่มากมาย
แต่การหลบดีเขาว่าจะไปก็ไปไปจนโอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเรื่องปกติ ถ้าไม่เป็นนี่ก็คือผิดปกติไอ้เป็นนี่คือถูกต้องแล้ว เราบางคนหนักกว่าเราอีก อย่างเงี้ยไม่ถือว่าหนัก
ไม่ต้องคิดมากนะเหมือนเป็น
เออ
แม่
ไม่หนัก
แม่ก็ไป
ไม่เป็นไรหรอก ยังเรายังเป็นอะไรเป็นขวัญให้ลูกไงเป็นร่มโพ
พ่อก็ไป
ให้ลูกๆใช่ไหมเราอยู่เขาก็อบอุ่นใช่ไหมแม่ก็ยังอยู่เนี่ยเขาก็ดีใจ ใช่ปะอันนี้สำคัญ แล้วเราก็อย่าคิดมาก เราก็รักษาของเราฟื้นฟูร่างกายเรา ถ้าจิตใจเราสบายเดี๋ยวอะไรไม่ดีมันก็ออกไปเองไอ้ดีๆมันก็เข้ามา
อะไรเนี่ยจะได้จะมาเนี่ย แม่ว่าก็อยากจะมาเจอแต่เลย
<laughs> ก็ ย้ายบ้านไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วอยู่ตรงไอ้ถนนสุขสวัสดิ์ตรงแถวแถวพระประแดง
เออได
ย้ายไปตรงนั้นเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันแออัดไงแล้วจอดรถก็ไม่ค่อยได้มันมีปัญหาเรื่องจอดรถกันแต่เราไม่ได้มีกับเขานะแต่เราไม่สะดวกไงรถต้องเอาเข้าบ้านแล้วบ้านตึกแถวเอาเข้าบ้าน
้ แต่แถวนี้คนอยู่เยอะดีนะ นี่
เดี๋ยวเรามีของมา พ่ออ่ะ ถ้าบอกภาษาไทยเขาก็ฟังไม่ออกต้องบอกภาษาจีน
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อ่า ปีขานนะปีเสือปีเสือ
ยาวเท่าไหร่
เออก็เสียห่อก็ชิกจับอีกตึงนั่งก็ชิกจับหยี
ยับดีแล้ว
อ๋อตึงนั่งชิกจับหยีเดี๋ยว
ว่าอะไรอยู่ก็จะ
แล้วอาเจ้าเท่าไหร่อาเจ้าเพิ่งจะเท่าไหร่40
ไอ้แต่ก็เสียชื่อ
อ๋อเสียชื่ออ๋อเสียชื่อเสียชื่อ
80กว่าแล้ว
เนาะ80ได้ละ
84 85
84 85อ๋อเสียชื่อ
โอ้โหไปชิวแล้ว
อ๋อ80กว่าแล้วเสียชื่อ
ใหญ่แล้ว
ปี หนูก็84ย่าง85เนาะ แม่ของคิมแจ้ไง
อ๋อ
ก็ต้องนี่ต้องเรียกอาโกง
อาม่าเหรอ
อาม่าก็แม่ของแม่เรา
อาม่าเป็นน้องสาวอะ
พ่อของพ่อของ
ของพ่อเออ
พ่อใช่ก็ถึงเรียกอากูไง
เออ
เออคราวนี้เขาถามว่าเขาเป็นน้องสาวคนโตหรือเป็นน้องสาวคนที่สอง
เขามีน้องสาวด้วยเหรอ
เพราะว่า เออก็ไม่รู้
อาม่ามีน้องสาวด้วยเหรอ
เออก็ไม่รู้เอาอาม่ามีน้องสาวไหม
มีคน
อ่ะ มีคนหนึ่งใช่ไหมอ๋อไม่ต้องถามอ่ะ
ไม่ทั้งต่อคนต่อ
เป็นอ๋อเอาเอา
อ๋อไม่ใช่
อ่ะ
อาม่า อาม่ามีน้องสาวป่ะอาม่า
มีคนเดียว
อาม่า อาม่ามีน้องสาวอีกคนเหรอ
ก็เท่ากับว่า
ไม่เคยเห็นนะ
<coughs> ก็ไม่เคยก็ถึงไม่รู้ไง
อ่าแล้ว
แสดงว่าอาม่าเป็นตัวโกแล้วก็น้องสาวเป็นอายีโก ใช่ไหมใช่นะเออโอเค
ทำไมอ่ะไม่ถามทำไมอ่ะ
เพราะว่า
มีเหรอ
เขาจะทำประวัติ
อ๋อเหรอ
บรรพบุรุษของเราอ่ะ
อ๋อเหรอ
อย่างพ่อเนี่ยมีน้องสาวกี่คน ถ้าไม่ทำประวัติแล้วเดี๋ยวรุ่นนี้ไปจะไม่รู้เรื่องเลยว่าเรามีญาติอะไรใครที่ไหน
เออเป็นอาหรับอาหรับยีกูใช่ไหมใช่ไหม
ที่จริงไม่
ใช่ใช่ใช่
พ่อ
ที่จริงไม่เขาแต่ยังไม่แต่งงาน
อ๋อ
เดี๋ยวผิดนะไม่รู้นะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแนะนำก่อนลืมไป
เราบอกอาหรับยีกูมีอาม่าแล้วมีก็เปล่าอาหรับยีกูอ่ะ
เนี่ยมาเรามี น้องสาวอีกคนที่สองกับคนที่สาม มีคนที่สามเขา
ไม่ใช่
ค่อยๆทวนช้า
อาหรับยีกูแล้วก็อาม่าใช่ไหมแล้วมีอาม่าอีกคนแล้วมีอีกคนหนึ่งเหรอ
ๆน้องสาวอาม่าอีกคนนึงเหรอ อ๋อแต่ว่าใช่ก็ยอมรับ
อยู่ที่เมืองจีนป่ะใช่ไหม
ไม่ได้มาเมืองไทยใช่ไหมไม่ได้มาเมืองไทยใช่ไหม มีอาตงกงมาคนเดียวใช่ไหม
อาม่ามาคนเดียวใช่ไหม
มีแม่ของคิมแจ้มาคนเดียวใช่ไหมที่มาเมืองไทยอ่ะ
น้องสาว
เอามาสองคนเหรอแล้วทำไมอีกคนนึงไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ไม่ค่อยมาไม่ได้มา คนเล็ก
คนเล็ก ไม่ได้มาด้วยเหรอ ไม่ได้มาก็แสดงว่าอาโกมาคนเดียว ตามอาหยีแปะมาใช่ไหม เอ๊ะพ่อของซิเล็กนี่เป็นคนโตหรือคนที่สอง
แต่คนที่สอง
อ๋อเป็นคนที่สองใช่เขาเรียกอาหยีแปะ
อืม
เขาเรียกอาหยีเฮียใช่ใช่เขาเรียกอาหยีเฮีย ใช่ใช่จำได้ละ
มีคนต่ออีกคนหนึ่ง
คนโตอีกคนหนึ่งใช่ไหมคนโตอีกคนหนึ่งอยู่เมืองจีนนะป่ะ
ใช่
อ๋อแล้วไม่ได้มาก็มีแต่อาหยีแปะมาคนเดียว
เอ้ยแล้ว อาเหล่าโกที่อยู่บ้านนาใช่น้องเขาเลย
ไม่ใช่พี่น้องกับเขาหรอก
มาช่ออันนั้นคนละแม่
อ๋อ
คนละแม่
คนคนละ
ที่อาหญิงโกอาบวยโกอาเกียงเจ้าอะไรพวกนั้น
ที่ อันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ ที่บ้านนาที่ เตี๋ยที่บ้านนาแล้วมีอาโกคนหนึ่งอ่ะใช่ไม่รู้ใช่
บ้านนา เออ เออแล้วที่อยู่บ้านนานั่นใครอ่ะอาเตียที่อยู่บ้านนาใครอ่ะ
เขาแซ่อะไรวะไม่รู้
อาเตียที่อยู่บ้านนา
เขาแซ่อะไรวะ
อาเขาว่าคนเล็ก
อ๋อเป็นอาโกคนเล็กอ๋อแสดงว่านั่นคืออาโกคนเล็ก
เออนั่นไง เออเออ
อ๋อแสดงว่านั่นแหละแสดงว่าอยู่คนอยู่บ้านนา
เออ
เออเอออย่างนี้รู้ละแสดงว่ามาสองคน ใช่ไหมอยู่บ้านนาคนหนึ่งแล้วก็อยู่ที่กรุงเทพก็คือแม่ของคิมแจ้นี่อยู่กรุงเทพ แสดงว่าสองคนอย่างนี้ก็ครบ
เอองั้นมันก็
เออไล่ครบ เออ ลูกสาวด้วยคนที่ดูแล
ยังปีไหนไปอ่ะ
อ่าไม่สบายอ่าอ่า
ไม่เป็นไรหรอกเขาจะได้รู้เพราะเวลาเขามีอะไรเขาก็ส่งมาให้เราดู
อีสุเราอีสุปีนึงทำไมยัง สุสีเนอะ
ว่าเออเขาก็ป่วยอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะเขาก็ส่งมาคือทางนั้นตรงอ่ะ
อืม
เขา
สู้
ก็สบายดีไม่
อ่า
เออเขาไม่มีอะไรฟังดูอย่างนี้แล้ว
นั่น
แกอังหนึ่งเจก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้เองอ่ะที่จะได้บอกอีกนะ
สมองสมอง
คือเดี๋ยวนี้ว่าเนี่ยไปอยู่ต่างประเทศมานานนะอันนี้กลับมาเนี่ยรู้สึกว่าอายุมากแล้ว
เออไปเดี๋ยวถ่ายเองเดี๋ยวเป็นคนถ่าย
ไป ไปบวชมานานละ
แก
แก่แล้วมันบวชเป็นพระเนี่ยมันไม่มีประโยชน์หรอกมันมีแต่รับแต่ประโยชน์คนอื่น ทุกวันนี้เอามาทำงานเป็นประโยชน์ต่อสังคมอ่ะ
อืม
มาทำงานสร้างองค์กร สร้างเครือข่ายนะเดินทางทั่วประเทศ กำลังทำงานอยู่ช่วยเหลือเนี่ยตอนนี้คนเดือดร้อนติดโควิดเยอะเลย
แล้วลูกชายลูกกี่คน
มีลูกชายไหม
โอ้ยเอาไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มี
ไม่มี
ยังทำงาน
บอ
พุทธศาสนาเหมือนเดิม
สบาย
สบายละ มีคนรู้จักเยอะมีชื่อเสียง
ไม่ใช่
เป็นคนมีชื่อเสียง
สบายใจ
สบายใจ แล้วก็มีเพื่อนเพื่อน รวยเยอะ
อะไร
ก็ไปเอาเงินคนรวย
รู้จักคนรวยเยอะ
มาให้คนอื่น
รู้จัก
ทำงานภาษาจีนบางทีพูดแต้จิ๋วไม่ได้นะฉือซ่านถวนถีจะพูดว่าไงนะ
จอบคำสวย จอบคำสวย
เจ้าข้างกัวเจ้า那个
เออ
慈善团体很像那个
อาจจะ
ปอเต็กตึงอ่ะทำงานคล้ายๆคล้ายๆนะ
อ๋อ
ทำงานคล้ายๆปอเต็กตึง
ท
เอาเงินคนรวยมาช่วยคนจนอ่ะ เพราะว่าบวชนานนะคนรู้จักเยอะมีชื่อเสียงนะ แล้วก็ไปช่วยคนนั้นคนนี้เอาเงินไปให้คนนั้นคนนี้อะไรเงี้ย ทำงานประเภทเนี้ย พอไปอยู่ไต้หวันมา15 ปีนะ ไปเห็นองค์กรอย่างเงี้ยไม่รู้ได้ยินว่าองค์กรพุทธฉือจี้ อย่างเงี้ยเอาเงินมาช่วยคน ก็เลยคิดถึงว่าเอาเฮ้ยเราไปเยี่ยมแต่คนอื่นแล้วญาติพี่น้องเราอยู่ไหน
อย่างนี้ที่ถูกต้อง
<laughs> อะไรคิดถึงนะจำได้ว่าเคยมา ครั้งหนึ่งอะนะตอนนั้นสัก
ำเออ
20 ปีที่แล้วมั้ง
ใส่แว่นใช่ไหมอะ
อ่า
เป็นพระใช่ไหมเออเคยเห็น
ใช่ใช่ ตอนจะไปไต้หวันน่ะ มาเยี่ยมทีหนึ่งนะ มาเยี่ยม
เคยมาครั้งนึง
ใช่ใช่แต่จำไม่ได้ว่ามากับใครมาหนึ่งแจ้มั้ง นะ
ใช่ละ
มันรู้สึกจะนั่งคุยอยู่ข้างล่างอ่ะนะ อืม แล้วก็ไปเลยไปทั่วโลกเลยอ่ะ
เขาไปว่า
ไปทั่วโลก
มาเที่ยวเมืองไทยมาเยี่ยมพี่น้อง
ใช่ใช่แต่ตอนนี้กลับมาละกลับมาละอายุมากละ หลังจากรักเลียว เราจะรัก
ยังแข็งแรงอยู่เลย
<laughs> แต่แข็งแรงเพราะว่าเป็นหมอไงมีความรู้เยอะ เป็นหมอ
อ๋อ
อะไรอ่ะเราจะพูดแต่ภาษาจีนกลางเอาพูดแต่ภาษาจีนกลางนะ
หมออะไรอ่ะหมอยังไง
หมอเลี่ยนชี่กงอ่ะ ฝึกกำลังภายใน
ฝึกกำลังภายในฝึกภายในเหรอ
มีความรู้เรื่องตบขูดดูดขัดสะบัดเจาะ ดนตรีฝึก ชี่กงอะไรพวกเนี้ย
อ๋อฝึกที่กรม
เก่ง มีคลิปอยู่ใน YouTube เยอะเลย เป็นอาจารย์
กำลังภายใน
สอนคนอ่ะสอนคนทั่วโลก
ร่างกายแข็งแรงดี
แล้วไปจีนบ่อยนะไปจีนไปจัดคอร์สล้างพิษ
อ๋อ
จัดคอร์สฝึกอบรมเพราะ พูดแต้จิ๋วไม่ค่อยเป็น
โอ้ย
พูดแต่จีนกลาง
ดีกลางหมด
อ่า
แต่ที่ไต้หวันก็อาหารก็จืดๆก็
ใช่แล้วเรากินเจใช่ไหม
นะก็สบายนะ
现在个时候呢，
เนี่ยดีมากเลยเนี่ยอาเฮียเนี่ยสุดยอด
ใช้ได้
เพราะว่าชวนมาอาเฮียว่างก็พามาเลยนะ เพราะจำไม่ได้ละบ้านอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ แต่จำได้คร่าวๆว่าอยู่แถวเนี้ยนะ
ไปแล้ว ก็เลี้ยวเลี้ยว
อ่าแต่นี่จำได้ละถนนจันทร์ซอย20นะ
อ่า อ่าใช่
เดี๋ยวขอเบอร์ไว้ก็ กลับมาเมืองไทยละไปทั่วโลกมาหมดละ อเมริกงยี่ลงไปมาหมดละ <laughs> เออ
พอแล้วอ่ะ
อ่ากลับมาเมืองไทยมาทำนู่นทำนี่ทำ
มากี่ปีแล้วคะกลับมากี่ปีแล้ว
ฮะ กลับ3 ปีละ
3 ปีแล้วเหรอ
กลับมา
ก่อนโควิดไม่กี่ปี
ก่อนใช่ก่อนแล้วก็ไปประเทศจีนไปเผยแพร่ไปทำงานนะ
อืม
อืม อันนี้พอดีมีโควิดจริงๆที่ไปเรียนปริญญาเอกด้วยนะ ว่าจะทำด็อกเตอร์แต่ว่า พอมีโควิดเลิกเลย
อ๋อ
มาทำงานช่วยเหลือคนดีกว่านะ อย่างเงี้ยตอนเนี้ยมันมีคนอายุมากเยอะไงนะ ในสังคมไทยเราแล้วในความรู้สึกส่วนตัวมันกับเอ้เพื่อนๆเราเนี่ยมันรวยๆกันเยอะนะ
ใช่ อ๋อ
แต่ว่าไม่มีอะไรทำนะ
เพื่อนรุ่นเดียวกัน
รุ่นว่าโอ้รวยๆเยอะมากเลย
ใช่
จบเทพศิรินทร์จบธรรมศาสตร์นะ
เออศิษย์เก่าเยอะ
คลองบ้านคลองเมือง แล้วก็
อูจี้
อูจี้อ่ะอูจี้ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะแล้วอูจี้เจ๊ข้าจอยด้วยถังเนียวปิ้ง เบาหวานความดันโรคหัวใจ เลยไปเรียกเขามารวมตัวกันเอาเงินมาเดี๋ยวจะพาไปทำงานเพื่อประโยชน์ต่อสังคม กำลัง
ดีแล้วดีแล้ว
เริ่มทำละ
อันนี้ก็เก่ง
อาเฮียนี่ก็ดีอาเฮียก็สนับสนุนเต็มที่เหมือนกัน ตอนนี้ก็คือมาเยี่ยมอยากจะมาให้กำลังใจนะ
เออ ค่ะดีค่ะดี
ยังไงเดี๋ยวมีโอกาสมาอีก
เที่ยวหมดแล้วรู้จักหมดแล้ว
อ่า อันนี้เป็นมาปีหนึ่งแล้วแหละประมาณ
อุ้ย2-3 ปีแล้ว
เหรอ
อืม
อาแจ้ฝากอะไรไปให้พี่ๆน้องๆเราที่เมืองจีนหน่อยสิคุยอะไรกับเขาหน่อย
น่า
เราจะคุยอะไร
ไกต้า
ทักทายเขา
อะคะ
กังวยห้ามั่ง
ตึงนังอะ
我
ตาเตียจิ้ววยอ่ะตากับนั่นไงเฮียตีอ่ะเฮียตีตอบตึงซัว
ตาเดียวจิ้วไหว
谢谢，
ฟังออกไหม
ฟังออกฟังออกเสียเสีย
เออ <laughs> 你个伊开话就啊，伊ตอบตึงซัว伊接你个话啊。
อืม 对
我接下来想不到这车。
哦，对对对，
อ๋อเจ็บมัน
哦，切来点罗听到，
<laughs> 来小丽ติดต่อ 好。
เดี๋ยวจะไอ้เกียร์คือจิ๋วเราเจี๊ย
จะต่อแล้ว